ครับ สวยขึ้นด้วยนะฮะ โอเคและอีกอย่างครับที่ผมรู้สึกว่า ไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆคือ ความรักที่เรามีให้แก่กันครับ บรรยากาศแบบนี้เนี่ยเราร่วมกันร้องเพลงแบบนี้เนี่ย ผมว่าทุกอย่างมัน เมื่อ10 กว่าปีนั้นเป็นยังไงวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นอันนี้ผมต้องขอบคุณจริงๆนะฮะ ทุกคนน่ารักมากครับ และเนี่ยแหละคือเหตุผลที่นะวันนี้ ผมตัดสินใจที่จะมาเล่นในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ ผมตั้งใจมาบอกความในใจผมเลย เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าต่อจากนี้ ผมจะได้มีโอกาสได้มายืนที่นี่ได้มานั่งบอกถ้าได้มายืนบอกความในใจกับทุกๆคนแบบนี้อีกหรือเปล่าผมไม่รู้จริงๆครับ วันนี้ด้วยเวลาที่จำกัด ผม ก็ขอบอกความในใจเลยแล้วกันนะฮะ สั้นๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่คิดถึงกัน และขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเสมอมาครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจครับขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ